ครับผมสวัสดีครับผมอิทธิพล Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงอ้อยครับ เป็นอ้อยต่อห้าครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งอ้อยต่อห้าครับว่าสิเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ แปลงนี้เป็นอ้อยไม้เด้อครับ อ้อยไม้บ่พอไรดอกครับปลูกไว้เพื่อเฮ็ดพันธุ์ครับ เพื่อเอาเฮ็ดพันธุ์ เพื่อเฮาอยากโละอ้อยเก่าปีหน้าครับ เฮาก็จะได้เอาอ้อยตรงนี้มาเฮ็ดพันธุ์เลยครับ เป็นการวางแผนไว้ครับ เพื่อเฮาอยากโละเฮาก็สิได้เอาอ้อยเจ้าของบ่ได้ไปซื้อ ครับ มันนี่ตอที่หาครับมาเบิ่งครับฟังนี่ครับซ้ายมือครับ เนี่ยตอหาครับ เบิ่งว่า เป็นยังไงครับ เหลือจากแมงกอกกินนะครับ แถวนี้สิมีแมงกอกหลาย แมงกอกก็คือเป็นด้วงหนวดยาวครับ ตัวนี้ก็คือกินอ้อยดีขนาดเลยครับ แถวเนี่ยพื้นที่ เป็นดินทรายปนเหนียวครับ แถวเนี่ย นี่ครับตอที่หา แถวนี้บ่ใครมีไผเอาไว้หลายตอคือผมครับ ตอหาปีนี้บ่ได้ฝังปุ๋ยอีกต่างหากครับ แบบหว่านเอา เพราะว่า มันมีการซ่อมพร้อม ก็บ่เชิงว่าซ่อมก็คือเอา ไอ้แยกกอครับ เป็นการแยกกอ กอใดมันหลายเฮาก็ แยกออก แยกออกคือตะไคร่นะครับ กอใดมันหลายเฮาก็แยกออกไปใส่ ตรงที่มันห่างครับ ก็เลยบ่ได้ฝังปุ๋ยก็หว่านเอา เพิ่งใส่ปุ๋ย หว่านไป แค่สามสอบครับ หลังจากหว่านก็ฉีด ผมสิเน้นฉีดครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถ้าต่อหาก็ประมาณนี้ ก็บ่งามคืออ้อยใหม่ล่ะครับบ่งามคือ แต่ถ้าเว้าถึงเรื่องต้นทุนก็ถือว่าโอเคอยู่ เน้นบำรุงอ้อยต่อครับ นี่ครับ เป็นการใส่รถตัดเด้อครับ แปลงนี้ใส่รถตัด แถวนี้สิใส่รถตัดส่วนใหญ่ครับ พาเบิ่งกันแบ่งปันกันให้เบิ่งครับว่า ต่อหาเรามันสิเป็นจั่งใดครับ ทุกคลิปที่ผม ลงใน YouTube นะครับก็สิเห็นต้นบักม่วงต้นนี้อยู่ครับนี่สังเกตต้นบักม่วงต้นนี้ไว้ครับ ต้นบักม่วงต้นนี้เป็น สัญลักษณ์ จำได้เลยครับ ที่ตัดไปเนาะครับก็เป็นต่อที่สี่ที่ตัดไป ก็ได้สี่สิบตันครับสี่สิบเอ็ดตัน สี่สิบเอ็ดตันนี่ก็คือสี่ไร่ ต่อที่สี่ มันนี่ต่อหาผมเหลือไว้แค่สามไร่ครับ อีกไร่หนึ่งปลูกต้นไม้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้ครับ เป็นการจัดสรรพื้นที่ใหม่ครับ เหลือไว้แค่สามไร่ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว มื้อนี้อากาศดีๆก็เลยถ่าย ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคนเฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่ ผมก็บ่มีเครื่องมือ มีรถไถรถหยังคือเพิ่นครับผมก็อาศัย บำรุงอ้อยต่อ บ่เน้นปลูกใหม่ โอเคครับเดี๋ยว อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ